แต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันครับรายรับ บางคนก็จะได้เต็มโอ่งเลย เต็มกระเป๋าเงินเลยครับ บางคนก็จะได้ได้ระดับสีม่วง บางคนก็ได้สีเหลือง บางคนก็แต่ละเดือนก็ลดลงมาครับรายได้แต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ทีนี้รายจ่าย มันเยอะครับ แต่แต่นี้ผมปรับไว้ไว้สำหรับครอบครัวผมเลยแต่นี้มันมันไม่ไปตาม รายจ่ายมันก็ไม่เหมือนกันครับ ค่าอะไรค่าอะไรไม่ไม่เท่ากันนะครับ อย่างนี้อันนี้ผมปรับแต่เฉพาะครอบครัวของผมของผม จะเน้นอยู่ที่ ค่าน้ำกับค่าไฟครับ เยอะครับ ค่าไฟผมค่าน้ำค่าไฟนี่เดือนหนึ่งผมประมาณเจ็ดร้อยครับ เยอะมากครับ ค่าไฟ เพราะว่าผมใช้ปั๊มน้ำ ห้าตัว อ่าทำการ สูบน้ำรดผักปั๊มน้ำห้าตัว ขนาดหนึ่งนิ้วห้าตัวมันเลย ค่าไฟเลยเยอะ มีค่าไฟค่าค่ากีบทานนะครับ ทุกอย่างนะมันจะรั่วมันจะออก แล้วเราสังเกตดู มันออกตัวไหนเยอะกว่ากัน ที่รายจ่ายเรารายจ่ายเราไปนะแต่ละวันแต่ละเดือนนะ เมื่อ เรารู้ว่า ตัวไหนมันออกเยอะ เราก็หาทางอุดครับ หาทางให้มันออกน้อยพวกนี้เนาะหาหาหาทางให้มันออกน้อย รายจ่ายมันก็ ครับให้มันออกน้อย มันก็ ไม่ยากครับมันมันอยู่ที่เราครับ คือการการทำบัญชีครัวเรือนนี่ บางท่านคิดว่า เป็นการอะไรนะการขี้เหนียวขี้ตะหนีบางคนเขาบอกนะเออทำบัญชีครัวเรือนนี่ขี้เหนียวขี้ตะหนี ครับมันไม่ใช่ไม่ใช่ขี้เหนียวขี้ตะหนีนะครับ มันเป็นการควบคุม วินัยการใช้เงินครับ ควบคุมวินัยการใช้เงิน อันไหนที่ไม่จำเป็นอ่ะพ่อหลวงรอเก้าแกสอนครับท่านสอน อันไหนที่ไม่จำเป็น อันไหนที่ไม่ นี่แกไม่อย่าให้ลด เอ่ออย่าง อบายมุขทุกอย่างครับเหล้าบุหรี่เบียร์อะไร ที่บางท่านขอขอกันอยู่นี่แหละ
อะไรนะ
ครับ
อบายมุข
ลดได้ก็ลดครับ อบายมุขทุกอย่างครับลดได้ก็ลด
อบายมุข
เพราะว่ามัน
เหมือนรถไม่ได้จริงๆอะ
มันจะมีผล นั่นแหละ
ไม่งั้นมันไม่ถึงเราสาร
อ่า มันจะมีผลต่อบัญชีครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเคยให้ไปไปแล้วในในหมู่บ้านครับ
รับเต็มเต็มเลยรับเต็มเต็มเลย
ไปทำกันแล้ว ส่วนใหญ่ติดลบหมดเลยครับ อาจริงครับส่วนใหญ่ติดลบหมดเลยรายรายรายจ่ายมากกว่ารายรับครับ ก็เลยเนี่ยแหละ
เขาก็เลยเลิกทำ
คือ
เลยเลิกทำ
ครับก็เลยเลิกทำก็ไม่เป็นไรครับ เราก็สุ่มสุ่มทำเอา อาจจะปีหนึ่งทำแค่เดือนเดียว เออเราไปทำช่วงที่คิดว่าเราเงินเข้ามาเยอะๆนะเออทำดูเลยครับ เออแล้วทำ ก็ ก็แนะนำให้ให้สามัคคีกันในครอบครัวเลยครับ ไม่ใช่ทำ ทำแต่แม่บ้านพ่อบ้านไม่ทำด้วย อันนี้ก็ไม่ได้หรือลูกคุณลูกๆไม่ทำด้วยไม่ได้ครับ ต้องสามัคคีทั้งครอบครัว
เบรกก่อนค่ะ
ครับคุณครับ
<laughs>